สบายดีทุกๆคนเมื่อนีนนี่จะพาบรรดาทานมาหูกับวิธีการเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดนะการเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดนี่จะมี3ขั้นตอนหลักๆคือขั้นตอนที่1นึนี่ก็เป mm hmm. ็นออกเป็ดนี่มาสร้างภายหลังสร้างแล้วกเข้าก็ไปปูงน้ำปลาเนาะกฮู้ว่าเป็ดนี่น้ำนักเท่าใหแล้วก็ไปปรูงน้ำปลาตามสูตรสูตร3 5 4ห5 9เาเออสำหรับสูตร สามห้านี่อธิบายว่าสามนี่มันน้ำป่าสามสามบ่วงเก่งเนาะและห้านี่มันมันน้ำน้ำทั่วไปหรือว่าน้ำดื่มสะอาดนี่แหละห้าห้าบ่วงเก่งสามห้านะหลังจากน้ำของเขาก็ับไปปาดปาดเลือดเอาเอาใส่กับสูตรน้ำป่านี้แล้วของเราจะได้เลือดที่สวยงามแดงออกต้องอยู่เนาะหลายคน เกี่ยวกับการเอาเลือดนี้จํานวนหนึ่งกัเอาที่ข้อจํานวนหนึ่งกับเอาที่นนนกกปีกเนาะสำหรับสูตรฮอร์โนนี้มันเอาเอาอยู่กกปีกเพราะว่าการเอาเลือดอยู่กกปีกนี้สวยงามพอสมควรวัชนซ่าภายหลังได้เลือดแล้วกักบคนแล้วกับปะไวปะไว้ระยะหนึ่งปะไว้บนที่สะอาดบ่ให้แมงวันแมงอย่างมาตอมภายหลังที่ได้เลือดแล้วพวกเขากับเอาป็ดไปครัว หลังจากคั่วแล้วกเขาก็น,นําเอาเครื่องในโดยสโาะ์มันใส่มันตับมันเตอร์นี่อันนี้เป็นเป็นเตอร์เนาะแล้วก็มีตับนําเครื่องในดังกก้าวนั้นไปซอยอไปซอยให้มันเรียบเรียบเพื่อจะเอาไปประกอบใส่เวลาเขาปปุง๋งเอานเครื่องในดังกล่าวนี้ไปไปซอยก็มีจํานวนหนึ่งถามกันเข้ามาว่าสมมุติว่าโอ้เดี๋ยวนี้เอาค่าค่าเป็ดมันมันระบุมีซิงเนาะ ท่นบอมีสิ่งเราพวกเราจะขาดคะแนนนะใดเกี่ยวกับเลือดแปลงนี่นะใส่สูตรตัวใดนะอันนี้ประมาณเอากระไดเอาจับเบิ้งเอากระหูเนาะเป็ดสไลายขั้นท่าเป็นเป็ดตัวแม่นี่จะอยู่ในระดับสูงสองกิโลครึ่งลงมาน้ำหนักสุดอยู่ในระดับนี้ฉะนั้นเราพวกเราต้องเอาสูตรสามหาลดเนะสามหาและสำหรับเป็ดผู้เป็ดผู้นี่เอาจับเบิ้งประมาณประมาณเนาะมันถ้ามันหักอยู่ในระดับสามกิโลหาสองกิโลครึ่ง พวกเขากะใช้ใช้สูตร47อันนี้มันมันสูตรประมาณว่าสันซะเออขั้นถ้าว่าเป็ดตัวใหญ่ๆจากสีเขากะต้องใส่ห้าเกาโลดสูตรห้าเกาอันนี้สําคัญมันเวลาเาเอาเลือดอีกจํานวนหนึ่งใส่ใส่สูตรถทืกแล้วประมาณถทืกแล้วแต่ว่าเจาะเลือดบางเทธอเจาะเลือดเป็ดนี่บบเป็นเออเจาะเลือดเป็ดบบเป็นนี่บางทีกอาจอาจจะบปไดใดใดเนาะภายหลังที่พวกเขาเอาเลือด ได้เอาเครื่องในแล้วล่ะพวกเราก็เอาเอามามาคั่วบบบนี้เอามาคั่วให้มันสุกๆหลังจากนั้นเ่เกี่ยวกับการคั่วนี่คันผู้ใดมักเป็นนัวก็เติมลงไปเติมลงไปน้อยหนึ่งอย่าใส่หลายเนะเาะอ่าภายหลังคั่วแล้วพวกเราก็เอามาตักใส่จานตักใส่จานแล้วก็อ่าให้มันแห้งปะไว้ให้มันแห้ง,าหม,หงมาว่าโบ่บ,บให้ฮอนเนาะบบให้ใจฮอนอะไรเกี่ยวกับเลือดแปลงเป็ดน,นี่ บางเท่อน,นี่เอามาแล้วกับลงเอ็นวัาขวาสุกป,ปุ๊บเนี่ก็เอามาทอกมาเทสใส่บางที่บเป็นได้อันนั้นได้้องให้มันปะไปให้มันเย็น,นเย็นสักก่อนให่เย็นเย็นนะอันนี้มันขั้นตอนที่หนึ่งอยากเสนอต่อบรรดาทานคือดนนั้นสำหรับขั้นตอนที่สองมันพวกเราจะเอาสิ้นส่วนของเป็ดนั้นมาต้มเออมาต้มเห็ดน้ำแกงหรือว่า อยู่บางเขตโบต้มก็ได้ใส่น้ําอันดื่มธรรมดานี่เอาไปปรุงก็ได้คือกันอันนี้พวกเขาเฮ็ดเพื่อการบริการมันต้องได้ต้มเนาะการต้มนี่ก็ต้องได้ใส่แป้งนัวอีกน้อ,กนอยนึงเพื่อให้มันนัวหลังจากนั้นก็เอาไปโปรงปลาไว้ให้มันเย็นสุกดีแล้วไปปรงให้มันเย็นแล้วก็มาเียมหอมเ,อเด็ดหอมปลาไวมาเบิ่งหมักนาวหรือว่าเบิ่งอัน,อ,นอื่นที่พวกเขา ต้องได้เกี่ยสสาหรับประเภทหอมมีหลายหอมที่จะใส่เนะมีหอมบัวก็ใส่ได้หอมป้อมก็ใส่ไดหอมลาบนี่ก็ใส่ใดสุดแล้วแต่เงื่อนไขของของแต่ละบอนของแต่ละครอบครัวที่มีหรือว่าความพร้อมที่มีนะอันนี้มันพวกเขาได้เกี่ยมไว้แล้วได้นน่มีเลือดมอีเป็นขั้นตอนที่3าละขั้นตอนที่3นี่แหละอันนี้นะเกี่ยมเกี่ยมสิปรุงละนะับเป็นขั้นตอนการปรุง มีจังซิละมีผ่าธาตุนี่มีหอมการปรุงนี้พวกเขาจะเอา,อาเครื่องในที่พวกเขาคั่วแห้งเมื่อกี้นี้มามาเทใส่จานแล้วก็เอาหอมหอมมีผักบ,วกบวัวเดรนมีผักบัวหัวแดงจะให้ซอยแล็บๆหอมดอีหอมลาบอันนี้นี่ก็มีหอมปลอมหอมบวัวเอามาเทซอยเข้ากันมกเพ็ดเออมกเพ็ดนี่อย่าปะบ่มีหลายก็ให้มีน้อยนึง พอพอมันเป็นการดับกินหรือว่าเน่าไดว่าผู้ที่มักเพชรนี่ก็โอ้คักคนไปคนมาเข้าให้มันเข้ากันดีเออคนให้เข้ากันดีหลังจากนั้นพวกเขาก็เอาเอาเลือดเออเาเลือดนี่มาผงพวกเขาจะใส่จะอ่าเกี่ยวกับการผงเลือดนี่เวลานี้ปุ่งนี่กเขาจะใส่สูตรหนึ่งสองเนาะใส่สูตรหนึ่งสองหนึ่งนี่มันมันเลือดสองมันน้ำ น้ำต้มเมื่อกี้นี่แหละถ้าว่าเจ้าเอาเลือดสองจองน้ำก็ต้องเป็น4คูณขึ้นไปตามลำดับอย่าลืมอันนี้เนาะหนึ่งสองถ้าเอาเลือดสองน้ำต้องเป็น4อันนี้มื่อนี่นี่กับเจ้าเอาเอาสองเอาเลือดสองเนาะแล้วเอาเลือดสองพอเขาเขาต้องเบิ่งความต้องการในเมื่อเลือดสองและน้ำนี่น้ำนี่จะเป็น4 4บ่วง ตัวนี้เป็นบ่วงนะบ่วงจองนะใส่บ่วงจองขารใส่บ่วงตักแกงขั้นก็ได้แต่ว่ามันมันจะหลายบ่วงอันนี้แล้วมันภายหลังที่ผสมกันแล้วกับคนคนให้มันเข้ากันหลังจากคนแล้วมันเข้ากันดีแล้วก็เอามาทอกใส่เราแล้วใส่ทอกใส่พราถานเครื่องในที่พวกเขาผสมใส่ใส่เมื่อกี้นี้ พอดีเต็มจานเนาะพระธาตุพระธาตุหรือจานร,ระดับน,นี้ใส่อยู่ในอสองสองวงเลือดอาราคาที่ขายอยู่ฮานนี่ก็อบสองพันกีบโบสูงเนาะนีจะ่จะได้จะได้เลือดงามๆออกมาจังซีหลังจากที่ได้แล้วได้เลือดงามๆจังซีละเดี๋ยวมันเริ่มแค่แล้วได้นี่แค่แค่หรือว่ากามเนาะใส่ภาษาท้องถิ่นนี่แหละให้เข้าใจน้ากัน หลังจากที่ได้เลือดอกามเป็นที่เหี่ยมห้อยแล้วเกียแวแล้วนี่ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนพิเศษเออมันขั้นตอนเกี่ยมกินได้แบบนี้เืมพวกเขาจะเอานี่ละข้าวคั่วข้าวคั่วมาโหโอยใส่ทางหน้ามันจะเห็ดให้มันสวยงามบางบางท่านที่โบมักหอมให้มันจมนี่ก็กเขาเาจะใส่น้ำหลังก็ได้ เราจะใส่น้ำหลังเวลามันกล้ามจังสีก็ได้แต่ว่าขึ้นกับความมักของของแต่ละคนเดยอันนี้เด้อืมใส่ละนี่จะได้หน้างามๆคือจังสีเลือดแปลงโอ้ยนำลายเหยเออเห็นเห็นได้นี้แหละนำลายเหยือครับนะผู้ใดสนใจกับมาเราแล,แล,แลนี่เกี่ยมกินได้บานี่เนะ้เนะเกี่ยมแลนี่นะมีมหมักนาวมีหมักเพชรมีกะปิมีหอมมีหมกักแตง บางนักก็มีมักทั่วสุดแล้วแต่เงื่อนไขที่จะคุยจะปิ้งเนาะอันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วก็ต้องขอขอบใจนําทุกทกท่านที่ให้เกียรติติดตามชมซอง YouTube ผู้ยังพิงพมพมวงศาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นกาลังแห่งใจอ่าพวกเราจะพบกันในคลิปหน้าขอขอบใจ